สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาดูน้องลิงกันต่อนะครับ น้องลิงของเรานะครับวันนี้ มันไม่กล้างนะครับ วันนี้ครับลิง อ่า ลงมาลงมา น้องลิงไม่ลงครับวันนี้อ่าครับอาปากอย่างเดียวครับ อ่าครับ ไม่ลงครับวันนี้มันขู่ครับเมื่อกี้ครับขู่ครับ อ้าวลิงกินอะไรยัง ลิง ลิงกินอะไรยัง อ่าน้องลิงครับน้องลิง อ่าเดี๋ยวมันกัดผมอ่าครับมันก็จะกัดผมครับลงแล้วครับ ลงมาครับลงมาครับ ลงมาครับไอ้ลิงครับ ลิง ลิง น้อง ครับนี่ครับโอ้ยลิงของเราครับกำลังยืนขาจะเอาโทรศัพท์ของผมนะครับโชว์ก้นของมันครับ อืม โชว์ก้นของมันครับพี่น้อง ก้นไม่ได้สวยเท่าไหร่ครับ นี่ครับลิงครับลิงบ้านๆนะครับลิงครับไว้ขึ้นมะพร้าวครับ เอา อ่า อ่า ลิง ไม่มองครับ